สวัสดีจ้าพี่น้อง มาปั่นจักรยานจ้ะ นี่ป้ายเขาเขียน ให้ดูว่า มีแมงอะไรมั่งในป่าในต้นไม้นี่เนาะ เต็มเลยเนาะ แล้วก็ต้นลินเด ฉัน ฉันมาหา มาหาเก็บไอ้ดอกเมเปิลจ้ะแต่ว่ามันไม่มี ข้างบ้านฉันน่ะดกดกอย่างหลายต้นแต่ว่ามันมีต้นต้นแบบใหญ่มาก มีแต่ต้นใหญ่ๆน่ะมันไม่มีแบบห้อยลงมาข้างล่างเลยเนาะ ดอกกำลังสวย ที่นี่เลยว่าเออเดี๋ยวปั่นจักรยานไปหาดู ไม่เห็นมีพี่น้องเนี่ยนี่ต้นเมต้นไอ้เมเปิลแถวเนี่ยเนี่ยมันไม่มีเลยมันมีแต่ต้นไอ้เนี่ยต้นเชอร์รี่ป่ากำลังเป็นดอกเต็มเลยเนาะ แล้วก็ต้นเออเนี่ยเออลินเดจ้ะ บ้านเราก็เรียกต้นอะไรอยู่นี่เรียกลินเดเนาะ เขาไม่ให้ขี่มอไซค์บนนี่ขี่ได้แต่จักรยานเนี่ย เห็นไหมพี่น้องดอกไอ้ ดอกเชอรี่เนาะเต็มเลยเนาะนู่น อากาศหนาวพี่น้องแต่ว่าแดด ฉันก็ปั่นมาไม่ได้ใส่หมวกหนาวหู เนาะนี่ฝั่งนี่ก็คือ เออ ต้น เนี่ยต้องแดดส่องอยู่เนี่ย ต้นแคฝรั่งจ้ะ แคฝรั่งที่แบบว่าที่ฉัน ทำไมล่ะ แคฝรั่งที่มันมีหนามน่ะพี่น้องดอกขาวๆน่ะ นู้นมันอยู่ฝั่งสะพานฝั่งทางนู้นที่ฉันมาวันนั้นแหละฉันบอกว่าไม่รู้ที่ไหนนะฉัน ฉันก็ เออเลยมาหน่อยนึง ฉันเดินเออฉันก็จูงจักรยานมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มานั่งตรงที่นั่งตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้เนาะที่มีมีรถไฟตรงนั้นน่ะที่ฉันให้ดูวันนั้นเนาะ จ้ะ ตรงนี้เป็นเมืองเอสเซนจ้ะแคทวิกเอสเซนติดกับมือมือห่ำจ้ะมือห่ำ <laughs> ออกเสียงไม่ถูกเลยเนาะมือห่ำ <laughs> ผักหลายอยู่จ้ะแต่ผักที่ฉันจะเก็บมันไม่มีเนาะ เชอรี่หลายมากพี่น้องกำลังเป็นดอก เนาะขาวเต็มเลยนู่นข้างในนู่น ถ้ามันบานกว่านี้มันจะขาวพี่น้องตอนนี้มันยังออกขาวไม่มากอะเนาะ แต่มันก็ยังขาวนั่นแหละขาวหลายอยู่ถ้ามองถ้ามองดีๆเนาะ เนี่ย หลายอยู่ เนาะ แต่ว่าไม่ไปถึงนู่นดอกฉันจะกลับแหละพี่น้อง มีผักให้เก็บ ก็มีผักเสียนหลายๆแถวนี้ผักเสียนผักหมาหมุ่ย <laughs> แล้วก็ไอเนี่ยเนี่ยเออ แบล็คเบอร์รี่จ้ะยอดแบล็คเบอร์รี่เนาะแต่ว่ายอดแบล็คเบอร์รี่มันไม่อร่อยพี่น้องมันฝาด ถ้าเอาไปทำสลัดอะฝาดจ้ะ เนาะ ผักบัวบกก็หลายจ้ะ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง นี่ นี่ นี่จ้ะ เชอรี่ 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 นู่นไปนู่นเชอรี่ เนาะ นี่ นี่ผักเสียนจ้ะ นู่นผักเสียนเต็มเนาะ ผักเสียน ผักเสียนเต็มเลย แล้วก็มีหมาหมุยจ้ะ หมาหมุยหลายเนาะ แต่ว่ากระเทียมป่าเด้อพี่น้อง สงสัยต้องเดินเข้าไปในป่าเนาะ ฉันมาคนเดียวฉันไม่กล้าเดิน โอ้โห ผักเสี้ยนกลุ่มนี่พี่น้องหลายๆเนาะ นู่นน่ะ อุ้ยเก็บได้นะนี่ เดี๋ยวมันเป็นดอกแล้วฉันจะมาพาเก็บพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้มันอยู่นอกเมืองจ้ะเนี่ย ไม่มีใครเอาหมามาเดินเนี่ย เนี่ย มันไกลเนาะ ไม่มีใครเดินมาได้ แถวนี้เนาะ ผักไอ้สลัดก็มีนะ ไอ้ ผักบัวบกเนาะ หลายเนาะ นะ มันเป็นหินเนาะ มันเป็นทางรถไฟเก่า มันเลยเป็นแบบนี้พี่น้อง คนสัตว์อะไรมันจะปีนขึ้นมาไม่ได้ คนก็ปีนขึ้นมาไม่ได้ ถ้าไม่มีทางเนาะ มันเป็นที่สูงๆ ที่สูงขึ้นมา ไม่งั้นก็ต้องต่ำลงไป แล้วก็ทำโนนเลาะข้างแบบนี้เนาะ โนนแบบนี้เนาะนี่ ถ้าในเมืองอะ จ้ะ เห็นไหมพี่น้อง เอ้ย เชอรี่จ้ะ เชอรี่เนาะ จะไปละจ้ะ งามๆผัก <laughs> สวัสดีจ้า